มาไม่นานก็ขายได้ที่หนึ่งไปหลายรอบแล้วนะครับ รอบนี้มาเวอร์ชันใหม่แล้วสวยขึ้นแบบตกกระจายเลยครับ Neta V ไมเนอร์เช้นจ์ มาแล้วครับ แน่นอนว่าเนื่องจากราคาในไทยตัวรถนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคแล้วถือว่าคุ้มค่าที่สุดเลยครับสำหรับ Neta V ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับ เพราะมีเวอร์ชัน ไมเนอร์เช้นจ์ มาแล้วครับ และราคาในจีนอยู่ที่แค่ สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาท จนถึง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และคันใหม่นี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สีที่เปิดตัวในประเทศจีนครับ จะมี สอง สีหลักๆครับ จะเป็นสีชานมน้ำตาลหลังคาดำ แล้วก็สีฟ้าหลังคาดำครับ บอกได้เลยว่าสวยขึ้นเยอะเลยครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าไฟหน้าจะเหมือนเดิมนะครับ แต่มีการตกแต่งด้านล่างของด้านหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยครับ เพราะเป็นกริลที่เป็นลายตะแกรงแล้วก็มีสีเงินตกแต่งทำให้ดูหรูหราขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามี วี ทู แอล เอาไฟออกไปใช้จากตัวรถได้ด้วยครับ ล้ออัลลอยคันนี้ได้เป็นรูปตัว V สี่ก้านนะครับ สวยขึ้นนะเนี่ย สิ่งที่ใหม่หมดจดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือไฟท้าย เรียกได้ว่าใหม่ยกแผงเลยก็ว่าได้ครับ เพราะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบยาวทั้งแถบแล้วครับ และการออกแบบไฟครับก็ดูมีลูกเล่นด้วยนะครับ สวยหรือเปล่าครับ แค่ราคานี้กับราคาเท่านี้ผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ และมาไทยแน่นอนว่าน่าจะขายดีกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นี้ ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ภายในสวยมากๆ อันนี้เพื่อนๆจะอึ้งไปเลยครับ ถ้าเป็นรูปนี้นะครับ ภายในสีดำแบบดุๆแต่ยังดูธรรมดาไปใช่ไหมครับ ต้องนี่เลยครับ ภายในสีฟ้าขาวโคตรสวยเลยครับ มีการตัดกันที่สวยงามมากๆ ในส่วนของด้านพวงมาลัยและก็จอที่ขนาดใหญ่เท่าเดิมนะครับ อันนี้ผมว่าก็ดีอยู่แล้วครับ และอีกสีคือสีดำตัดสีขาว สวยงามมากๆเลยครับ และการพับเบาะด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ทำได้ดีด้วยนะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เยอะเลย และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเวอร์ชันใหม่นี้ก็คือพลังการประมวลผลนะครับ ดีมากขึ้นจากเดิมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอย่างเยอะนะครับ และสเปคคร่าวๆของคันนี้นะครับ จะมี สอง เวอร์ชันเนาะ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขนาด เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จแล้วครับ และตัวที่สองจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ นะภายใน ห้าจุดเก้า วิ และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สามารถวิ่งได้ สามร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ รู้สึกว่าแรงม้าจะพอๆเดิมนะครับในตัวท็อปนะครับ แต่แรงบิดน้อยลง และก็ top speed นี่น้อยลงเยอะมากๆนะครับ ต้องรอลุ้นว่าเข้าไทยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่เป็นไงบ้างครับสำหรับสเปคแล้วก็หน้าตาโฉมใหม่ของเจ้าตัว Neta V ไมเนอร์เช้นจ์ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ